โย่สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Stagflation นะครับ วันนี้คุณก็มาอยู่กับ dota Part สาม ครับผม ซึ่งจะมาอธิบายการใช้งานไอเทมเหมือนเดิมครับผม จะบอกว่าเดี๋ยวนี้เล่นแต่ฮอนว่ะ ไม่ได้เล่น dota A อะไรพวกนี้แล้วล่ะ ครับ อันนี้ไม่ใช่แบบ เอ ไอ นะครับ ก็แค่จะมาแสดงให้ดูเล่นเฉยๆ ขอเวลาสักครู่ในการเข้าเกม เติร์ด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  patch ที่ หกจุดเจ็ดหก บี นะครับผม ไม่รู้สี่มายังนะ เดี๋ยวไปต่อกัน อืมต้องพิมพ์ว่าอะไรวะ พี เอ็ม test ขีด money เก้า อ้าว เฮ้ย ทำไมไม่ได้วะ อ๋อ go นี่หว่า go เก้า โอเคครับผม แล้วก็เรามาเลือกฮีโร่กันครับ ฮีโร่ก็ขอ random เหมือนเดิมครับ ตาม step เดิมครับ ไม่เล่นนานแล้วเนี่ย .a เนี่ย อืม ครับผม แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ถึงตัวนี้แล้วมั้ง ครับผมก็ อันนี้ก็เขาเรียกว่า G n u s o Craft West อะไรอย่างเนี่ยนะ ว่าง่ายก็คือเสกไก่ครับผม ซึ่งของที่ใช้ในไอออกนี่ก็คือ ยุ่งกับกูอีกแล้ว ไอห่าน ออกของอะไรวะเนี่ย อ๋อ เออ ครับ แล้วก็เอานกไปนู่นก่อนครับ คำสั่งอะไรวะที่นั่นอะ ไม่มี delay skill อ๋อ ดับเบิลยู ที เอฟ ทันปะวะ ไม่ทันนะครับผม กด skill ไงวะ ตัว D ไม่ทันนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องออกไอเทมอันนี้ อ่ะ ทีละอย่าง อันนี้ครับ เขาเรียกว่าเสกไก่ ออกมาจาก Ultimate Orb อันแรกเลยคือ สองพันหนึ่ง ครับผม แล้วก็ตามด้วย Void Stone คืออันนี้ Void Void เฮ้ย นี่นี่อันนี้ แล้วก็ตามด้วยคาถานี้ครับผม เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้ห่านอย่างมั่วเลย เฮ้ย ไม่ใช่ มันขายได้ไม่ได้นี่หว่า ลืมไป ครับผม แล้วก็มาที่อันนี้นะ อันนี้นี่นี่ เออ เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอดูก่อน ทีเดียวให้ผมพร้อมไปเลย Orbit Star อืม จะบอกว่าบางทีก็ลืมๆกันนะ ไม่ค่อยได้เล่นนานอะไรเงี้ย ครับ ก็ อันนั้นเดี๋ยวเรามาอีกทีนะ ส่วนอันนี้เขาเรียกว่ากระทาใบ โอฮามาเรโนโมเร อ่านไม่ออก คือมาจาก Obelisk Staff กับตัวมันเอง ตัวมันเองก็คืออันนี้ แล้วก็ไอ Obelisk Staff เนี่ยคืออันนี้ครับผม ผสมจากโซบิแมส สองอัน เพราะว่าเราใช้สองอันในการผสมอันนี้ แล้วก็ Robe of Magic Robe of Magic นะครับผม แล้วก็ไปที่คุย แล้วก็กดคุยซ้ำ แล้ว Robe of Magic ก็จะได้เป็นคาถาใบครับผม มีผลทำให้สามารถใบ้คู่ต่อสู้ได้เป็นเวลา ห้าวิ อืม แล้วก็เพิ่มพลังเวทมนต์ ยี่สิบห้า บวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ Attack Speed แล้วก็บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Mana Regen ครับผม ส่วนวันนี้พอถึงตัวแล้วใช่ไหมแล้วกดเข้าตัวไปดิ กดเลยว่าเข้าตัวเนี่ยลืมแล้ว เฮ้ยแม่งอย่างลืมอ่ะจริงๆ เอาวะ กดเข้าทีอันก็ได้วะ อ่ะ ครับพอได้อันนี้มาเป็นคาถาใบครับผม เอ้ยคาถาเสกไก่ มีความสามารถในการทำให้เขาสู้กลายเป็นไก่ สามจุดห้า วิ ครับผม แล้วก็บวก เอจิอินเต็งสิบ เฮ้ย บวกสิบ เออ แล้วก็บวกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ mana regen อ่าฮะ ก็แค่นั้นแหละ แล้วก็ไปที่คาถายูนิคอร์น คาถายูนิคอร์นก็คือ White Stone อีกแล้วเหรอวะ แม่งกวนตีนเว้ยครับผม แล้วก็ข้ามไปก่อน อันนี้เขาเรียกว่าคาถาผักครับผม สร้างจากตัวมันเอง Ring of Regen คืออันนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ลืมว่ะบางทีอะ Ring of Regen ถูกแล้ว แล้วก็ไปที่อะไรวะ ลืมเหมือนกันอะ ลืมทุกอย่างอะตอนเนี้ย แล้วก็ไปที่ Staff of Wizard คืออันนี้ ก็จะได้เป็นคาถาผัก เวลาใช้เราก็ต้องกดใช้ใส่มัน แล้วก็ตัวละครหันหน้าทางไหนมันจะดันไปทางนั้นครับผม อย่างเช่น ตัวละครหันหน้าเข้าหาป้อม กดใช้ใส่ปุ๊บ พูด นิยมใช้กับพวกอาชีพที่เป็นสายอินนะ เวลาหนีออกจากดงปะทะ เวลาเราใช้บิงไม่ได้เลยประมาณเนี้ย แล้วก็เหมาะสำหรับ Blood Hunter ผม ที่เวลาใช้ใส่ดุดไอ้นั่นอะซับเลือดอะ skill ulti มันอะ แล้วเรากดใช้เนี่ยใส่อะ มันจะเพิ่มระยะทางไม่เลือดเยอะลดเยอะกว่าเดิมเพียบเลย ครับผม ก็ เฮ้ยกดผิด แล้วก็ไปดูชิ้นชิ้นต่อไป Dragon นะครับ คงคุ้นๆกันอยู่นะ Dragon อันแรกออกมันมาก่อน แล้วก็ New Taskman ฮะ เฮ้ย New Taskman นี่มันคืออะไรวะ อ๋อ คืนนี้ครับผม ออกมานะ คืนนี้ แล้วพรุ่งนี้ก็ทิ้งไว้ก่อนไม่ได้ใช้ละ ครับ ก็ได้เป็นนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ไปออกที่ Staff of Wizard ก็จะเป็นโคดเหมือนคล้ายๆ Dragon อะถ้าเกิดเหมือนฮอนก็ Codex แหละครับ สามารถทำ damage สี่ร้อย แก่ศัตรูได้ เหมือนกับ skill ยิงอะครับ สามารถอัพได้ถึงห้าเลเวล ห้าหรือสาม ห้า อ่ะ ห้าเลเวลครับ สาม สี่ ห้า ที่เลเวลห้า Codex จะ เอ้ย ไม่ใช่ ที่เลเวลห้า Dragon จะมีความสามารถในการยิง แปดร้อย ครับผม แต่ละ damage อะเท่า ulti ของตัวเลยอะแรงกว่าประตูด้วยซ้ำครับ ต่อไปก็ที่คาถายูนิคอร์นก่อนครับ กลับไปที่อันเดิม ก็ผสมจาก White Stone โซบิมาแล้วก็ Staff of Wizardry Staff of Wizardry โซบิมาแล้วก็ตามด้วยอันนี้ครับผม มันแหลกแลกหนาวะฮะ เฮ้ย กดผิด ครับคาถายูนิคอร์นมีความสามารถในการยกคู่ต่อสู้ให้ลอยขึ้นไปครับผมรวมทั้งตัวเราเองด้วย แล้วก็บวก int สิบ บวก mana regen ร้อยห้าสิบ มีผล สองจุดห้า วินะครับผม แล้วก็บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ moving speed เวลาใช้จะเป็นรูปร่างประมาณนี้ วิ่งวิ่งพอเราอยู่ในร่างนี้จะเป็นอมตะเลยครับผม อ่าฮะ ต่อไปก็ไปที่ Necromancer แล้วก็สร้างมาจากตัวมันเอง อืม แล้วก็ staff แล้วก็อันนี้ กำไล แล้วก็ เราทำให้เราสามารถสามารถเรียกตัวนี้มาได้ครับผม เป็นตัวเล็กเนี่ย อันนี้ไปที่ร่างหนึ่งจะไม่มีอะไรมากมายผม ก็จะตอนนี้จะเป็นค่ายิง damage สี่ร้อย เวลาที่โดนตัวนี้โดนคิว ตัวเราไปชิดอะ ตัวระยะไกลจะทำให้บวก ทำลาย mana คู่ต่อสู้ได้ครับผม และสามารถ up level ได้ด้วย up level คือคือการกดคลิกซ้ำที่ตัวมันเองครับผม ก็จะได้เป็นกล่องนี้ออกมา โห delay แปดสิบ แปดสิบวิอย่างนาน ข้ามไปก่อนเลย ต่อไปนี่เขาเรียกว่าคาถาฟ้าครับผม ฮึคาถาฟ้ากันเหรอ โอ้ยแม่ง โอ้คงไปทีเดียวให้จบเลยไป ไวๆล่ะ ครับระหว่างรอที่เราก็นั่งรอไปก่อน ประมาณนี้ก่อนก็ได้มา Helm of Iron Will แล้วก็ Love of Magic Love of Magic Love of Magic ก็คืออันนี้ แล้วก็ Helm of Iron Will ก็คืออันนี้ มีความสามารถในการ ป้องกันเวทมนต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วิครับผม กดใส่จะโดนทุกคนไง วิ่งวิ่งวิ่ง ไม่ใช่ดิ ทำให้โดน damage แรงขึ้นดิ เออ โดน damage ของเวทมนต์แรงขึ้นครับผม โทษทีบอกผิดนิดนึง ส่วนอันนี้เราต้อง เดี๋ยวผมออก ไอ้สัตว์ โธ่ แม่ง ค้างเลย กำไปดิ ใครแม่งทักสกายมาพอดีเลยวะ สรุปว่าเมื่อกี้แม่งหลุดเลยครับ เออ แล้วก็ T S T เฮ้ย T E S T W T F นี่ไงตูมเดียวจบไปเลย แล้วก็เลือกตัวมาสักตัวไวๆเลยแม่งเสียเวลาจริง เดี๋ยวผมขอเตรียมของแป๊บนึง เดี๋ยวคุณค่อยมาดูทีหลังแล้วกัน เฮ้ยไม่ต้องมาดูไปกันนี่แหละ โหแม่งเสียเวลาชิบหายเลย ให้ไวให้ไวให้ไว แล้วก็ต้องพิมพ์ว่าอะไรวะ คิดก่อน ลืมว่ะ อ๋อ go อ้าว ไม่เกิดอะไรขึ้นวะ G O L D อ่า ได้แล้ว ครับ เดี๋ยวต้องออก ขอออกทีเดียวเลยนะ คุณไม่ต้องงงนะครับผม ส้นตีน กลับบ้านกลับบ้าน เร็วๆให้ไวอย่าช้า ครับเมื่อกี้ถึงตรงไหนแล้วนะ ถึงนี่ป่ะ นี่ไง เออ เขาเรียกกันว่าคาถาถุยเยอะถึงอันนี้ก่อนดิ ที่ผมว่าถ้าเกิดกดซ้ำจะเกิดไอ้นั่นขึ้นนะครับ ก็คุณก็ทำอย่างนี้ครับ พอเป็นขั้นสองใช่ไหมครับ เวลาคุณเรียกออกมาปุ๊บ จะเกิดผลอย่างนี้ครับ เอ้าทำไมไม่มันเราก็ขั้นสองนี่มาถูกแล้วนี่ เอ้ยมันมีกี่ขั้นกันแน่วะ อ๋อมันมีสามขั้นครับผมขออภัย ขออภัยด้วยจริงๆ ก็ทิ้งไปก่อน ปิ้วลืมไปซะลืมไปซะ โอ้แม่งลืมอีกแล้วอะไรวะไอ้สัตว์เอ้ย ขอเวลาสักครู่หนึ่ง เออ ลืมว่ะ อืม สักครู่นะครับ ครับ เราที่เราต้องการคืออันนี้ครับผม Point of Booster แล้วก็ต้องกลับไปที่เดิมครับ เฮ้ยทำไมทำไมวางไม่ได้วะ เฮ้ย ก็ได้นี่หว่า ครับผมพอเรากลับมาแล้วใช่ไหมเราก็ต้องออกอันนี้สามอัน นี่อย่างละอัน เรียงกันเลย ก็จะเป็นคาถาฟ้าไม่ผลทำให้ อ่ะ สักครู่นะ เฮ้ย พิมพ์อะไรวะ แอล วี แอล up ยี่สิบห้า ครับผม มีผลทำให้ ulti ของสายเวทบางตัวรุนแรงขึ้นครับผม ส่วนใหญ่ก็จะหลายตัวอยู่นะ สังเกตดีๆ กอบบินรุดระเบิดใหญ่กว่าเดิมเห็นไหม ดูดิป่ะ ระเบิดจะใหญ่กว่าเดิมแล้วก็รุนแรงกว่าเดิมด้วยครับผม อ่าฮะ ถ้าเกิดมันมีผลก็จะขึ้นว่าด้านหลังเห็นไหมครับ Teaching นะครับ ให้ Texture อะไรสักอย่างที่มันแปลตัวนี้แหละ เออ ก็จบไปนะ อย่าสนใจมันมาก ต่อไปก็ refresh ก็ออกจากอันนี้เหมือนเดิม ก็ผสมจากโซบิ แล้วก็คุย แล้วก็ ลบอเมจิก แล้วก็ผสมกับที่เราไปเอาจากนกมา ฮะ นกหาย อ๋อ นกอยู่นี่ อันนี้ครับ ผสมจาก ยุ่งอย่างเงี้ยนกหาเอ้ย ผสมจากไอ้ White Stone กับ อันนั้นอ่ะ เออ แล้วเราก็จะได้นี่ออกมา เสร็จแล้วเราก็ออกที่ตัวมันเอง ก็จะได้เป็น refresh refresher off นี่ก็สามารถในการเรียนติครับผม รีทุก skill อะที่เราใช้อยู่อะ รวมทั้งไอเทมด้วยครับผม อย่างเช่นเราต้องการจะยิง dragon ซ้ำอย่างเงี้ย แล้วกด refresh นี่ก็ได้ครับผม ใช้ได้เหมือนกัน เสร็จแล้วก็จะเป็นของใหม่ที่เพิ่มมา Lot of Athos Athos เออ ออกจากวิวิวิ booster อีกแล้วเหรอต้องไปอีกแล้วเหรอ แล้วก็คาถานี่สองอันครับผม อือฮึเดี๋ยวขอเราสักครู่บิงไว้ก่อน อ้าวจงมาให้ไว ครับพอมาแล้วใช่ไหมออกวันนี้ เฮ้ย นี่ดิ มีความสามารถในการ slow คู่ต่อสู้ครับผม แล้วก็จะไป slow ให้ดูกัน ของหลายๆอย่างเนี่ยมันจะ slow ได้ใช่ไหม นี่ครับ slow วืบเหมือนติดหนืดนะครับ เห็นไหมครับ ติดหนืดครับผม ทำให้เคลื่อนที่ช้าลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม สบรูม เพื่ออะไรเนี่ย โอ้ ไร้สาระจริง ครับ แล้วก็มาต่อที่ตัวต่อไปครับผม เออ ลำบากว่ะ ของมันต้องเตรียมทุกอย่างเลยว่ะ โอ้โห อย่างเยอะ อันนี้เขาเรียกว่าโล่โลหะนะผม Aegis of Immortal เนี่ย สามารถเก็บได้จากตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงโลหะตรงเนี้ย นี่ก็สามารถในการเกิดใหม่หนึ่งรอบครับผม พอเกิดมาให้ พี เอ็ม พี จะเต็มแล้วครับผม ใช้ได้แค่ครั้งเดียวจะหายไป เดี๋ยวผมขอเตรียมของเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวคุณค่อยมา โอเค ตัดทิ้งก่อน อ่ะ กลับมาต่อกัน โอเค ผมพร้อมละ นกกำลังเดินทางมา อย่างแรกที่เราต้องออก อย่างแรกที่จะออกก็คือ เกาะกระดูกนะครับผม ซึ่งมีความสามารถในการทำให้เพิ่ม Attack Speed สามสิบห้า Attack Speed Aura รอบตัว ยี่สิบ แล้วก็ลบเกาะคนรอบข้าง ห้า ลบเกาะพันธมิตรในตัว เอ้ย บวกเกาะพันธมิตรในตัว ห้า ครับผม แล้วก็บวกสิบเกาะ armor ตัวเอง ผสมจาก Hyper Stone อีกแล้วเหรอ กูลืม Hyper Stone ได้ไงวะเนี่ย โอ้ แม่งไอ้ห่านเอ้ย Hyper Stone อ้าว มันกดไม่ได้แล้วทีเนี้ย อ๋อ ได้ละ ครับผมก็ fuck Hyper Stone คืออันนี้นะครับผม เนี่ยแหละ แอคบอกแอคบอก Attack Speed ห้าสิบห้าเนี่ยแหละ เออ กลับมาที่เดิมก่อน ครับ พอกลับมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ผสมเข้ากับ chainmail แล้วก็ hyper แล้วก็ plate mail ครับผม chainmail ก็คืออันนี้ แล้วก็ plate mail อันนี้ แล้วก็ผสมกับตัวมันเอง ก็ได้เป็นเกราะกระดูกออกมา ออร่าจะเป็นอย่างนี้ครับผม รอบตัว อือฮึ ต่อไปคือ heart บวก strength สี่สิบ บวก สองเปอร์เซ็นต์ เอช พี regen แล้วก็บวก สามร้อย เอช พี ครับผม สำหรับสาย int สายพวกนี้ออกไปจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะ แต่สำหรับถ้าเกิดสาย strength อย่างเงี้ย เห็นผลชั้นยอดเลยล่ะ ผสมจากขวานในป่า แล้วผสมกับอันนี้ ก็จะได้เป็นอันนี้ครับผม นี่ heart ผสมจากในป่าสองอย่างเลยจากเมื่อกี้ เนี่ยวิดิวิตี้กับอันเนี้ย เออ ต่อไปก็ไปที่ Black King Bar ครับผม นี่ก็สามารถในการเป็นอวตาร ก็คือทำให้ป้องกันเวทมนต์ทุกชนิด แต่ว่ารับ damage ทางกายภาพปกตินะครับผม บวก strength แล้วก็บวก damage บวก strength สิบ บวก damage ยี่สิบสี่ ผสมจากตัวมันเอง hammer แล้วก็ hammer คือนี้ แล้วก็ผสมกับอันนี้ ก็จะได้เป็น Black King Bar เวลาใช้ตัวจะใหญ่ขึ้นครับผม เออ ตัวใหญ่ขึ้น เอาออกไปซะ มันรก อ่ะ อ๋อ แล้วก็ในคอมพิวเตอร์สามลืมเลย เกือบลืมละในคอมพิวเตอร์ เวลาเรียกออกมาจะเป็นอย่างนี้ครับผม ตัวเวทยิงไกลจะมีความสามารถในการเป็น eye ครับผม ไม่ใช่เป็นเกม ทำให้มองเห็น unit ที่หายตัวอยู่ครับผม แล้วก็จะ burn mana ได้ แล้วก็จะวิ่งเร็ว ไม่ใช่ จะยิง จะ จะโดนจะ จะ จะระเบิดตัวเองอะเมื่อถูกเมื่อตายอะทำ damage หกร้อยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัว burn mana สองร้อยยี่สิบห้าถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วก็บวก speed โจมตีแล้วก็วิ่งรอบตัวครับผม เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ นะฮะ แล้วก็มาที่ ชิวากาด บวก int สามสิบ บวก armor สิบห้า แล้วก็ freeze aura ครับผม แล้วก็บวก skill freeze aura มันโดนโจมตี ผสมจากตัวมันเอง แล้วก็ mystic mystic คือนี้ Mystic Staff แล้วก็ผสมกับ Pan Mail ก็เวลาใช้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม นี่ครับ แล้วคุณดูนะครับ เวลาที่เกิดเราเล่น ดับเบิลยู เอฟ อะเป็นหาอะไรที่โกงมากครับ แย่สวยงาม อืม เห็นแล้วอยากเล่นจริงเลยวะ เนี่ย คุณได้แค่เนี้ย จบแล้วเนี่ย แม่งตายหาหมูแหละ โกงดีป่ะล่ะครับ แต่เอาเลยแต่เวลาจริงๆนะครับ ถ้าเกิดจะใช้จริงๆเวลาแข่งนะ เอ้ย เวลาเล่นเงี้ย แม่งเป็นแบบเนี้ยแว่งทีเดียวจบ ครับผม มันไม่โกงขนาดนั้นนะ เออ ต่อไปก็เป็น Bloodstone นะผม ผสมจาก Soul Booster Soul Booster ผสมจากอะไร Soul Booster ผสมจากอย่างนี้ครับผม นี่ครับสามอัน จึกจึกจึก ก็จะเป็น Soul Booster ออกมา แล้วก็ทำยังไงให้กลายเป็นหัวใจ เอ้ย ลืมชื่อว่ะ ทำยังไงให้กลายเป็น Bloodstone นะผม หินเลือดนั่นแหละ แล้วก็ผสมกันนี่ไปอีกครับ Ring of Heart กับ White Stone ก็จะกลายเป็น Bloodstone นะผม นี่ก็สามารถบวกเลือดห้าร้อย บวก mana สองร้อยเปอร์เซ็นต์ regen แล้วก็จะมีการ เอ็กซ์ พี อะไรทุกอย่างอ่ะ ยิ่งเราตะยิ่งเราฆ่ามากๆอ่ะ ตรงเนี้ย สะสมจะเพิ่มเรื่อยๆครับผม บวกบวกเพิ่มรอบตัว เออ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ ต้องหาข้อมูลเอาเอง เพราะว่าผมไม่เล่นนานแล้วเกมเนี้ย แล้วก็เป็น Lincoln Nullstone นั่นเองครับผม ก็คือออกอันนี้ แล้วก็ผสมกับ หา เฮ้ย ทำไมมึงไม่ผสมกันว่าสองเนี้ย Ring of Heart Ring อยู่นี่ เออ แล้วก็เอาเข้าไปในตัวครับผม แล้วก็ไปที่ Ultimate Orb อ่ะ นี่ก็สามารถได้การการ skill สายเวทที่มาตัวตีเราอ่ะ เหมือนกับไอ้นั่นอ่ะ Black King Bar ผม คล้ายๆกัน แต่ว่ามันกันที่ทีเดียวติด delay แล้วก็ไปที่ Vanguard เป็นของต้นเกมที่ส่วนใหญ่สาย strength จะออกกัน เพราะว่าจะเพิ่มเลือดได้สูงมาก ออกจาก Stone Shield แล้วก็วิสนี่ แล้วก็ Ring of Hearth Ring of Hearth ก็อยู่นี่ส่งไปปิงก็จะกลายเป็น Vanguard นี่ก็สามารถในการบล็อก damage สองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบ เอ้ยบล็อก damage ยี่สิบ damage นะครับผมที่ตีเข้ามา แล้วก็บวกอะไรต่างๆนานาตามนั้นไป แล้วก็ไปก็ Blade Mail ผสมจาก Broadsword แล้วก็ Robe of Magic แล้วก็ Chain Chain Chainmail ก็จะเป็นนี่ครับ Blade Mail ทำให้คนที่ตีเราสะท้อน damage กลับไปครับผม นี่แล้วดูดาคุณดูอะไรเนี่ยชิงจิงนอหนามรอบตัว นี่กดสามปิงโอ้โหคุณอมตะเลยมึงเอ้ยอึดชิบหายแล้วครับอย่างนั้นอะ ครับ ไปต่อครับ อันนี้ก็ Soul Buster ก็เมื่อกี้ที่ออกไปแล้วครับผมส่วนนี้เป็น Hood of Defender ทำให้ป้องกันป้องกันเวท สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมจาก Ring of Purge ไม่มีของแล้วครับ ผสมจาก Ring of Purge แล้ว Ring of Regen ครับผม of Regen คืออันนี้สองอัน ปิงปิง แล้วก็ผสมกับอันนี้ นี่ Pan Cock Pan Walker Cock แล้วก็จะผสมกันก็ก็จะได้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับผม ก็ขออภัยที่ไม่มีของให้ดูนะ เนื่องจากขี้เกียจไปเอาแล้ว ครับ แล้วก็ไปที่ Menta Style ผสมจากยาฉะ ยาฉะผสมยังไง ยาฉะผสมอย่างนี้ครับผม แล้วก็จะได้เป็นยาฉะ แล้วก็ผสม Ultimate Off นี่เสียงดูดีป่ะล่ะ แล้วก็กลายเป็น Menta Style Menta Style ครับผม มีความสามารถในการบวกยี่สิบห้า เอจิ บวกสิบเต็งบวกสิบ อินบวกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอ้ย บวกสิบห้า Attack Speed บวกสิบเปอร์เซ็นต์ Moving Speed แล้วก็จะเป็น Mirror Image ครับผม ก็คือการแยกร่างนั่นเอง ฟิง เรามาใช้หลบอะไรพวกนี้ได้ไงเห็นปะยิ่งเวลาแยกร่างเงี้ยมันจะหลบได้ไงครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็สอนแค่สองตัวคือตัวนี้กับตัวนี้พอแล้วนะ เดี๋ยวตัวหน้าจะเป็นอีกสองตัวก็จะจบแล้วครับผม ก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับผม ก่อนไปเราขอเล่นอะไรนิดหน่อยเพื่อความเมามัน เฮ้ย ออกผิดอันแล้ว มั่วแล้ว อยู่ไหนนะลินเคนไม่ใช่ นี่คาเรน แล้วก็ อืม ชีวากาเจอแล้วนี่ ครับผมเราก็จะมาเล่นกันอะไรที่มันฮาๆนิดหนึ่งนะจ๊ะ วึบวึบวึบเฮ้ย ครับผมก็เป็นอย่างนี้ครับ ครับครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม นี่ครับ เกียร์นี้ว่าล่ะครับ โย่ เสียดายคือมันใช้ตีป้อมไม่ได้ครับผม แต่ว่ามันใช้บุกทะลวงป้อมในได้เลยครับผม โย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  มันไหมล่ะ เรามาตีน้ำพุกันเถอะ ตีไม่ได้หรอกครับ ตัวนี้ ฮีโร่นี้มันตีน้ำพุไม่ได้ครับผม ครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับผม โย ครับผม